วันนี้มาดูแปลงกล้วยกับแปลงทุเรียนค่ะ กล้วยหอมทองรุ่นแรก ตัดออก หมดแล้วนะคะ ต้นพวกนี้ก็จะเป็น รุ่นที่สองค่ะ ที่กำลังขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นรุ่นที่สอง คิดว่า แปลงนี้ก็ จะปลูกแค่สองรุ่นค่ะ เพราะว่าทุเรียนโตแล้ว เนี่ยค่ะ ทุเรียนต้นนี้ สูงมากเลยค่ะ หนึ่งปีกับ เข้าเดือนที่สี่ค่ะ หนึ่งปีกับอีก สี่เดือน แต่ยังไม่เต็ม ให้คนงานเขาตัดหญ้าค่ะ ตัดได้ครึ่งเดียว สวนทางนี้ก็มา อาทิตย์เว้นอาทิตย์ค่ะ มาได้เฉพาะวันหยุด ก็ต้องทำงานประจำ ตัดได้ครึ่งเดียวค่ะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัดเลย ได้มาโซนทางนี้ ต้นทุเรียนก็ ต้นสูงงามมากแล้วค่ะ เป็นกล้วยรุ่นที่สอง ต้นทุเรียนงามมากจริงๆ ช่วงนี้ ใบก็ดูเขียวเข้มดีค่ะ <laughs> ต้องตะโกนหากันค่ะ อยู่ไกลกัน ไปทางไหนดี รุ่นแรกตัดหมดแล้ว กล้วยรุ่นที่สอง กำลังโต อืม ทุเรียนต้นนี้ โดนแมงมารี กัด เนี่ยค่ะ แทะเปลือกอีกแล้ว กำลังแตกยอดขึ้นอยู่ค่ะ เมื่อก่อนโดนเพลี้ยหอย นี่ค่ะ โดนเพลี้ยหอยลง ก็ฉีดยา ก็ตายแล้วค่ะ จะเป็นดำๆ แต่ใบก็จะเป็นลายๆ เดี๋ยวเขาก็ร่วงไปค่ะ แตกใบใหม่มาก็จะงามละ ต้นนี้ ทุเรียนหนึ่ง ปี สี่เดือนของเรานี่ถือว่า ใช้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ก็ แตกกิ่งก้าน สูงใหญ่เหมือนกันค่ะ พอตัดหญ้าออกก็ ดู สะอาดตาโล่งดี แต่ตอนช่วงที่ หญ้ารกก็รกมากจริงๆค่ะ ตอนช่วงหน้าฝน วันนี้พาเที่ยวชมสวนนะคะ อยู่ที่แปลงสวนกล้วยหอมทองค่ะ แปลงสวนกล้วยหอมทองกับทุเรียนค่ะ เพิ่งตัดได้ครึ่งเดียว แล้วก็แตกยอด แตกยอดงามเลยค่ะ แต่ละต้น ว้าวต้นนี้ ต้นนี้ใบสวยมากเลยค่ะ ตอนช่วงนั้นก็โดนเพลี้ยหอยทำลายเหมือนกันค่ะ เพลี้ยหอยลง แต่ก็ฉีดยาเอาอยู่ค่ะ พอเขาแตกใบใหม่มาก็จะสวยงามเดินกลางแดดค่ะวันนี้ ดีว่ามีลมเย็นๆนะคะ แดดไม่ร้อนเท่าไหร่ มีแดด แต่ก็มีลมเย็นๆ ก็ทำให้เดินได้ยังมีกล้วยหอมทองอยู่เครือหนึ่งค่ะ ตรงนี้ ออกทีหลังเขา น่าจะตัดได้แล้วล่ะค่ะวันนี้ จะได้กล้วยหอมทองไปทานด้วยค่ะ วันนี้พามาชมสวนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะติดตามชมให้กำลังใจ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ